ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยจะมานอนอยู่ที่เถียงนาน้อยเกือบทุกมื้อเลยนะคะเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวออกไปแล้วเนาะจ้าบรรยากาศทุ่งนาเฮาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเหลือตั้งแต่ตอฟางข้าวแล้วเนาะค่ะตื่นมาก็จะมาเปิดหน้าต่างออกก่อนเลยเนาะค่ะเพื่อรับลมรับบรรยากาศดีๆในยามเช้านะคะรอบนี้ปุ๋ยก็มานอนกับบักหลาไอดีอีกคือเก่าค่ะที่นอนนี่ก็เอาไว้นอนสำหรับสองคนเนาะค่ะหลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงเนาะค่ะว่ามันบ่เป็นตาย้านบ่บอกเลยนะคะ ว่าบ่เป็นตาย้านเลยค่ะทุกคนเฮาจะย้านแค่คืนแรกกับคืนที่สองแค่นั้นนะคะที่จริงแล้วบ่มีหยังเลยค่ะสิ่งที่เฮาย้านนั่นก็คือเฮาคิดไปเองนั่นเองนะคะทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่ามานอนอยู่ทุ่งนาเนี่ยเนาะจ้าบรรยากาศก็ดีนะคะทุกคนอากาศก็ดีเนาะค่ะอากาศถ่ายเทหายใจสะดวกคักจ้าหลายๆคนก็คงจะสงสัยเนาะค่ะว่าเอ้าแล้วไปเข้าห้องน้ำอยู่ไสนี่ค่ะบักหลาเฮาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะทุกคนก็ยืนเหี่ยวมันลงไปตั้งแต่เทิงเถียงพุ่นละจ้าก็เลยว่าโอ้ยแม่ถ่ายคลิปอยู่เด้อบักหลานะคะบ่ได้สนใจหยังเนาะค่ะยืนเหี่ยวเสยปกติแล้วเวลาที่เข้าห้องน้ำเนาะจ้าปุ๋ยก็จะย่างกลับไปเข้าห้องน้ำอยู่เถียงนาหลังเก่าพุ่นละจ้าก่อนที่จะมานอนนะคะก็คือจะเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้มันแล้วเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเนาะค่ะเฮาก็มานอนอยู่นี่ได้เลยค่ะเช้าก็คือกันเนาะจ้าก็จะย่างกลับไปที่เถียงนาหลังเก่านะคะทุกคนก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นละนะคะเพราะว่าอยู่นี่บ่มีห้องน้ำเนาะค่ะบ่มีน้ำใช้นะคะในอนาคตถ้าหากว่าปุ๋ยเฮ็ดเถียงนาขึ้นมาอีกหลังนึงเนาะค่ะปุ๋ยอาจจะเฮ็ดห้องน้ำเพิ่มอีกหลังนึงนะคะมีพี่ๆถามมาอยู่คือกันเนาะค่ะว่าเปิดเช่าแน่น้องปุ๋ยอยากไปพักอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะคือมันบ่ทันมีเครื่องอำนวยความสะดวกอิหยังเลยนะคะถ้าหากว่ามีห้องน้ำโอเคปุ๋ยอาจจะอนุญาตให้มาพักได้นะคะทุกคนแต่ว่านี่เฮาบ่ทันได้มีหยังเลยเนาะค่ะเหมือนกับว่าแบบเฮาเพิ่งจะเริ่มสร้างเองเนาะค่ะทุกคนปุ๋ยอาจจะบ่ได้คิดไกลถึงขนาดนั้นนะคะในอนาคตเนาะค่ะถ้าหากว่าปุ๋ยแบบได้สร้างบ้านขึ้นมาอีกจักหลังนึงเนาะค่ะให้มันมีมาตรฐานกว่านี้นะคะทุกคนแล้วปุ๋ยอาจจะสร้างห้องน้ำขึ้นมาเพิ่มเนาะค่ะเพื่อที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะทุกคนคือความหมายคือไปไสกะสร้างเนาะค่ะถ้าบ่มีห้องน้ำนี่อยู่บ่ได้แท้นะคะปุ๋ยเองปุ๋ยก็เป็นคนนึงค่ะนี่ปุ๋ยเองปุ๋ยก็ยังคิดอยู่ค่ะว่าปุ๋ยอยากจะสร้างเถียงนาเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่จักหลังนึงเนาะค่ะก็คือจะเอาไว้ไกลๆกันนี่แหละนะคะก็คืออยู่บริเวณขอบสระน้ำเฮาเนาะค่ะก็เดี๋ยวรอปีหน้ากันแล้วกันเนาะค่ะถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะเปิดให้เขาพักค่ะถ้าหากว่าได้เฮ็ดเด้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาพักเอาบรรยากาศแบบนี้อีหลีเนาะจ้ะทุกคนซึ่งเถียงนาของปุ๋ยทุ่งนาปุ๋ยก็บ่มีอีหยังเยอะแยะมากมายค่ะมีตั้งแต่ทุ่งนาล้วนๆเลยเนาะค่ะนี่ปุ๋ยก็กำลังคิดอยู่ค่ะนะบริเวณเถียงนาของปุ๋ยนะคะจะเฮ็ดเป็นสวนดอกไม้เนาะค่ะอาจจะบ่ได้ปลูกหลายแฮงเนาะค่ะอาจจะปลูกเป็นผักสวนครัวแกมๆกันไปนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะปลูกนั่นก็คือฟักทองค่ะปุ๋ยว่าฟักทองนี่ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายเนาะค่ะเพียงแค่เฮาใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้เขาแค่นั้นเองนะคะปีที่แล้วปุ๋ยก็ปลูกฟักทองอยู่นิดเดียวเองเนาะค่ะเวลาขายก็ขายเบิดไวอยู่นะคะทุกคนเลือกฟักทองสายพันธุ์ดีๆแน่เนาะค่ะเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่แบบอากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคนตื่นมาเนาะจ้าปุ๋ยก็จะมาดังไฟนะคะเสร็จแล้วก็ต้มน้ำเนาะค่ะชงโอวัลตินกินกับบักหลาเฮานะคะขึ้นมาเนาะจ้าก็หอบหม้อมานำนะคะแล้วก็เอาแก้วมานำเนาะค่ะหม้อก็เป็นหม้อหุงข้าวเก่านะคะทุกคนซึ่งโต้หม้อของเขาน่ะใช้บ่ได้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ ฮะ เงี้ยว เงี้ยวง่าย มามีถ่ายวิดีโออยู่ เมื่อกี้ยังเยี่ยวใส่กล้องเฉยเลยอ่ะ แล้วยามมื้อ
อันนี้เฮาก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะแล้วก็มีซึ่งมานำเนาะค่ะถ้ามื้อใดมันมีเวลานะคะก็อาจจะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็นึ่งปลากินอยู่นี่เนาะค่ะอยากให้อากาศหนาวๆเย็นๆไปเลยคือกันเนาะค่ะทุกคนแบบว่าอยากให้มีแบบฟีลแบบน้ำหมอกลงน้ำค้างลงจังซี้เนาะค่ะแบบหมอกหนาๆเลยจังซี้นะค่ะอยากเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะช่วงนี้เนาะค่ะยามเช้าๆนะคะเฮาบ่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะเห็นตั้งแต่นี้ละมีตั้งแต่ก้อนขี้ฟ้าแบบนี้เลยนะคะอยากจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆยามเช้าเนาะค่ะอยากเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะทุกคนบ้านเฮาอากาศดีนะคะบรรยากาศก็ดีค่ะเถียงนาหลังนี้เอิ้นได้ว่าปุ๋ยสร้างไว้เพื่อที่จะเป็นสถานที่พักผ่อนสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับปุ๋ยเนาะค่ะในแต่ละมื้อนะคะโดยที่เฮาบ่ต้องไปเที่ยวไสไกลเลยเนาะค่ะสามารถมานาเฮานะคะเฮาก็สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้แล้ว ระหว่างทางที่ปุ๋ยย่างกลับจากเถียงนาหลังเก่าค่ะทุกคนมาพ้ออีกระปูนะคะป๊าดตัวบักใหญ่นึงค่ะกล้ามก็ใหญ่พร้อมนะคะก็เลยจับค่ะทุกคนว่าสิเอาให้บักหลายดีเฮาไปจีนะคะ
เอาไหมจ๊ะ เอาเหรอ ว้าวดีจะกินกล้ามปู
มาเยอะเลย
ฮะ
กล้ามตัวใหญ่เก็บเลย
เออ
บักหลายดีเฮาจะกินกามกับปูว่าซั่นเนาะจ้าแม่ก็เลยดังไฟแล้วนะคะก็เลยเอามาเผาให้บ่แม่นเผาแม่เอามาปิ้งให้แบบนี้เนาะค่ะกระปูเบิดโตก็คือกินตั้งแต่กามหั่นล่ะจ้าเสร็จแล้วเนาะจ้าปุ๋ยย่างกลับไปเถียงนาหลังเก่านะคะมีปลาที่เหลือจากเฮาต้มให้คนที่เขาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะทุกคนยังเหลืออยู่นะคะปุ๋ยหมักไว้แล้วเนาะค่ะก็เลยเอามาปิ้งแบบนี้นะคะปลานิ่นเนาะจ้าทุกคนก็มันๆดอกค่ะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะแล้วก็ยังมีปิ้งหมูปิ้งไก่นำค่ะเฮาก็จะมานั่งกินอยู่ทางด้านหลังฝั่งสระน้ำเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะฝั่งนี้ก็คือยามเช้านี่จะห่มเนาะค่ะ
อะไรหวาน
ลมพัดเย็นคือหยังนี่จ้า
อะไรอ่ะ กินอะไร
กระปู
กินกระปู
ตอนนี้เวลาก็ประมาณจักแปดโมงแล้วล่ะค่ะทุกคนแดดออกแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเลี้ยงปลานิลไว้บ่หลายนะคะเลี้ยงไว้พอให้บักหลาเฮาได้ตกกินเนาะค่ะหลังจากที่ปิ้งปลาแล้วเนาะจ้าปุ๋ยก็ได้เอามันแก้วมานำนะคะทุกคนมันแก้วหรือมันเทศนั่นล่ะจ้าปุ๋ยก็เลยจะเอามาเผาไฟไว้แบบนี้นะคะหลังจากที่เอามันใส่ไว้เนาะค่ะก็เอาหม้อเฮานี่ล่ะค่ะงุ้มไว้เลยนะคะทุกคนอุณหภูมิเฮาก็จะอบอยู่ในหั้นเนาะค่ะเดี๋ยวมันของเฮาก็สุกเองนะคะ สักพักหนึ่งเนาะค่ะเตาหน่อยก็มานะคะทุกคนเตาหน่อยนี่เป็นหลานแท้ๆของปุ๋ยเด้อค่ะหน้านี่ก็คืออยู่ติดกันเลยเนาะจ้าเพราะว่าตั้งแต่มาฮอดนะคะทุกคนก็พาน้องลงขี้ตุ้มแบบนี้เลยเนาะค่ะหาปลาว่าซั่นเนาะจ้าก็จะมีพวกปลาเข็งนี่แหละค่ะทุกคนต้นน้อยๆนึงดอกนะคะน้อยกว่านิ้วโป้งปุ๋ยพุ่นเนาะค่ะก็พากันย่างเลาะหาน้ำขี้ต้มแบบนี้เนาะค่ะมันก็จะยังมีน้ำอยู่นะคะ เอิ้นได้ว่าเป็นกิจกรรมของเด็กน้อยเขาเนาะค่ะ อยากให้เขาเกิดการเรียนรู้ขึ้นนะคะ ทุกคนก็เลยบ่ห้ามค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนได้เพียงประมาณนี้เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยเก็บภาพบรรยากาศรอบๆเถียงนาของปุ๋ยมาฝากทุกคนอีกเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือเกี่ยวข้าวออกแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำสะเด็ดกว่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะปลูกดอกไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้เขามาไถให้ซะก่อนนะคะ จึงสิปลูกได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ